ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นค่ายนี้เท่าไหร่นะเอ้ยโอ้ย very good
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับ Sweet Bonanza นะครับ ไปฮะ ของหวานนะวันนี้นะครับหวานกันจนฟันผุ นะค่อยๆไปนะ เฮ้ย โอเคนะคลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ ไปฮะมัน auto ยังไงวะทุกคน อะไร อ๋อกด spacebar ได้นะ มันตั้งแบบ10 ครั้ง20 ครั้งอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอ อะไรกดมือก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะทุกคนนะครับ ไปดิ เพลง ไม่ใช่นะครับ โอเคช่างมันนะ เท่าที่ดูนะเกมนี้นะครับก็ เหมือนต้องมีสัญลักษณ์เดียวกันปรากฏบนหน้ากระดาน8ตัวนะครับถึงจะจับคอมโบนะแล้วก็ ตัวอมยิ้มนะครับน่าจะเป็นแทนสัญลักษณ์ scatter โอเคไปฮะ เราไปดูกันต่อ โห อันนี้คือ ปุ่มเพิ่มโอกาสเหรอ ไม่รู้ว่าโดน ไม่รู้เพิ่มจริงหรือเปล่านะ ก็มันบวกมาอีกนิดนึงอะ ลองเปิดดูแล้วกันนะ เอ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง โอ้โห ปิดดีกว่าครับคน เริ่มยุบเยอะฮะ โอ้โหดีขึ้นอุ้ย ดีขึ้นทันตานะครับ โหดขึ้นทันใจแอปเปิล อะไรอะราสเบอร์รี่โอ้ nice nice สิครับ นี่ พื้นนะครับ ไป เอาแบบ กระชากเลยแล้วกันนะ บับ แม่ขัดใจนิดนึงนะแต่ auto ค้างไว้แล้วหลายทีไม่รู้มันทำยังไงนะครับ ใครทำเป็นลองบอกผมหน่อยดิ ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นค่ายนี้เท่าไหร่นะเอ้ยโอ้ย very good good morning teacher นะครับ โคตรเอาฮะน้องๆนี่ไงล่ะ ไป นะก็วนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะว่ามันขยับทีนึงมันขยับเยอะเลยอะ แอปเปิลแตงโมโอ้โหผลไม้ฉ่ำๆแล้วกล้วยฮะ องุ่น แล้วก็ราสเบอร์รี่แตงโม นี่ เต็มบบองุ่นต่อ โอ้ไม่แน่ใจว่ามีคูณไหมนะ คูณมันเป็นยังไงโอ้โหทุกคน ไม่มีคูณว่ะ ใช่เหรอ หรือว่ามันไม่มีคูณอยู่แล้วไม่รู้นะครับเกมนี้นะ อย่างเอาครับ มันต้องแบบเมื่อกี้ถึงจะมันหน่อยนะ ปึ๊บ เดี๋ยวว่ามันมีว่ะทุกคนคูณอะ เอาเป็นว่าช่างมันนะเอาเป็นว่าบึ้มเมื่อกี้นะครับ <laughs> คุ้ม บึ้มเมื่อกี้คุ้มอยู่แล้วมาอีก เอ้ยอ้าวอมยิ้ม4อันแบบนี้ เข้าฟีเจอร์นะครับ นี่เราไม่ได้กด buy นะอันนี้ก็มันเข้าเองนะครับ อ๋อหรือว่าตัวคูณมันจะมาได้แค่ในฟีเจอร์หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับ มันจะใช้ยังไงอะ หรือมันอาจจะต้อง combo ก่อนหรือเปล่าโอ้โหกว่าจะมานะ จะหมดก๊อกอยู่แล้ว แต่มาทีนึงได้เรื่องเลยได้เรื่องเลย แล้วมีคูณมาโอ้ my god sensational นะครับ sensational อ่านยังไงวะคืออะไรไม่รู้นะครับ โคตรเดือดเลยว่ะ ค่ายนี้นะครับ ป้าบ เอาเบานะครับโอ้โห อย่างนั้นนะ ว่าหมดเลยนะ <laughs> สรุปมาทีเดียวนะครับก็นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะครับเราไว้เจอกันใหม่ครับผม